เช่นเราอยากได้คนแบบไหนที่มาทำงานกับเราเนาะทุกคนเรื่องการอธิษฐานจิตขอคนเนี่ย เราก็เขียนใบสั่งจักรวาลเลยค่ะว่าหน้าที่เราทำอะไรบ้างในการทำคลิปลงช่อง YouTube TikTok เพจ Facebook เนี่ยเราก็เขียนเลย เขียนความฝันเป้าหมายให้ชัดเจน จักรวาล confirm 3358ถ้าได้รายได้เท่านี้จะให้อะไรตัวเองเป็นรางวัลจะตอบแทนครูบาอาจารย์ยังไง ที่เราสามารถเรียนรู้ฟรีแล้วเสกยอดขายในกลางอากาศได้ อย่างเช่นครูก็จะบอกว่า หากหนูประสบความสำเร็จจากการเรียนคอร์สฟรีจากครูซันไลท์ มีตัวแทนมีผู้คนมากมายมาอุดหนุนสินค้าหนู หนูก็จะเงินแบ่งเงิน 10% น่ะไปซื้อสินค้าลูกมากินมาใช้เพื่อดูแลสุขภาพ หรือหากเป็นไปได้หนูสามารถมียอดขายมากกว่า เป็นร้อยล้านได้จริงๆนะคะหรือมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านได้จริงๆและหนู 10% หนูจะเอาไปลงเรียนคอร์สกับครูบาอาจารย์ เราอยากให้ครูบาอาจารย์ มาช่วยในเรื่องของ train ตัวแทนช่วยหนูหน่อย ในวันข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ไปสัมมนาที่ไหนก็ให้ครูมาสอนตัวแทนให้หน่อย แต่หนูจะจ้างครูอย่างเงี้ย นะ เราเคยขาดความมั่นใจอ่ะ เพราะคนอื่นมาแล้ว ครูทับทิมก็เลยอยากจะประกาศศักดาตรงนี้ว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราไม่ได้ยิ่งใหญ่ เพื่อคับใครหรอก บอกตรงๆว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ ในความเป็นแม่ของลูกและเป็นตัวเราเอง เราอยากมีเงินเป็นของตัวเราเองเราไม่อยากรอขอเงินแต่ผัวค่ะ เพราะว่า เราเคยผ่านอะไรมาเยอะมากนะ เราไม่อยากพูดหรอก เราเคยพูดไปทุกคลิปแล้วว่าเราเจออะไรบ้างในชีวิตคู่ เนาะทุกคน และทีนี้มาเรื่องการเงิน ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย หาเงินคล่องขึ้นไหลมาเทมาไม่รู้จบเงินหาง่าย ค้าขายดีร่ำรวยขอให้ข้าพเจ้าขายสบู่ล้างหน้าประสบความสำเร็จ ง่ายๆสบายๆและมีอิสรภาพทางด้านการเงินมีสมองเงินล้านมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ แล้วแต่ทุกคนตั้งเป้าเลยเช่นทำงานประจำอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ก็มุ่งมั่นตั้งใจเก็บอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีเงินเก็บเนาะส่วนใครที่มีเงินเก็บอยู่แล้วก็ลองค่ะนะเปิดใจมานะคะ ลองมาลองซื้อสบู่ไปลองใช้ดูก่อนแต่ไม่อยากให้คนใช้อย่างเดียวอยากให้คุณมาเอาความรู้เนี่ยมาสร้างตัวตนแบบเนี้ย ใครทำก่อนเอาชนะใจตัวเองได้ คนนั้นแหละคู่ควรกับเงินที่มันจะเข้าบัญชีเยอะๆอยากได้แสนก็จะได้อยากได้ล้านก็จะได้อยากได้มากกว่านั้นก็จะได้แต่ถ้าเราไม่เรียนเราไม่ทำเลย ทุกคนจะไม่ได้อะไรเลยเข้าใจไหม ใครที่สนใจอยากเรียนคอร์สก็ไปเรียนคลิปมหากาพย์เวอร์ชัน